ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อน,นะครับหากคุณไม่มีบุญสัมพันธ์กับปู่คุณคงไม่ได้เห็นคลิปนี้อย่างแน่นอนใครได้รับชมคลิปนี้แล้วลองอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลพร้อมทั้งขอพรไม่เชื่อก็ต้องเชื่อน,นะครับปฏิหารมีจริงอย่างแน่นอนใครปรารถนาสิ่งใดลองคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเมื่อขอพรเสร็จแล้วนะครับขอให้ทุกคนสมหวังโชคดีสําเร็จทุกท่านครับ Namo tersa pa kawato sama samputersa Namo tersa pa kawato sama samputersa Namo tersa pa kawato arahato sama samputersa Iti pisso pa kwa yom มารังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรณโนจตุมหาราชิกายขพันต์าอัตภูริโตเวสะพุสะพุทธังอรหังพุทโธทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะ